นะครับในเรื่องที่กระทรวงแรงงานทั้งสองกรมนะครับนะทั้งกรมสวัสดิ์และกรม การจัดหางานนะครับนะทีนี้มาร์คก็ต้องเตรียมไว้ว่าครับนะครับ
ครับสำหรับข้อมูลเรื่องนี้ก็ถามจากน้องสุเมธได้ครับนะครับตอนน้องเขาดูภาพรวมของเอาตัวเลขมาอธิบายนะครับว่ากรณีที่ลูกเรือนะครับบาดเจ็บเสียอวัยวะเนี่ยนะครับทางรัฐบาลไทยได้มีกฎหมายในการเยียวยาตรงนี้อย่างไรอะไรอย่างไร ตัวเลขเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งผมก็กับทางกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานอยู่แล้วนะครับ แล้วยิ่งไปกว่านั้นเนี่ย
21เนี่ยคือหมายว่า เวลาบ่ายสองใช่ไหมครับที่ของเริ่มบ่ายสองถูกไหม
ถูกครับ
เริ่มบ่ายสองผู้แทนกระทรวงแรงงานผู้แทนกระทรวงประมงประชุมกับเจนทิพย์
อยากจะดีกลับดีว่างั้นเถอะ ตรงเนี้ย ผมก็เข้าใจทั้งสองฝ่ายเพราะว่ามันมีจำนวนเยอะมากถ้าพระกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยได้มีการส่งข้อมูลเจอปัญหาในเรื่องของ คนที่ไปทำงานที่บาเลนบ้างหรือต่างประเทศทีนี้เนี่ยเลยเหมือนกับว่าเราควรจะต้อง พูดคุยกับเขาตรงนี้เข้าใจว่าจริงๆแล้วเรื่องราวเนี่ย เราแต่ปัญหาที่เกิดพวกนี้คือกลุ่มพวกนี้เขากลัวที่ถูกดำเนินคดีพม่าก็จะมี3อย่างครับ1อาจจะเจอตำรวจใจดีส่งกลับเลยก็ได้อันที่2ทำเขาเรียกไงนะเป็นบัตรเหมือนวีซ่าชั่วคราวอะซึ่งมันไม่ใช่เพราะตามหลักของกฎหมายแล้วยังโดยเฉพาะพม่าเนี่ย นะครับ NGO กลุ่มนี้เขาก็จะ เหมือนกับว่า เรียกว่าเหมือนทำไงว่าภาครัฐไม่ให้ความช่วยเหลือนะครับก็มีการเอาชื่อผมไป เนี่ยทางเรายินดีที่จะให้การช่วยเหลือเต็มที่เพียงแต่ว่าอำนาจอธิปไตยตรงนี้เสาร์ที่แล้วเผอิญ ทางกงสุลของอเมริกาได้เชิญไปพูดคุยนะครับเขารวม NGO หลายๆที่ผมก็เลยไปพูดคุยในปัญหาที่เราฟัง
หารือทางฝ่ายการเมืองเป็นช่วงบ่ายทั้งหมดทั้งพม.แล้วก็ท่านพัชรวาทด้วยก็เป็นอาจติดโปรแกรมก็ในส่วนนี้ของเรื่อง protection ซึ่งก็เข้าใจว่าเตรียมการไว้อย่าง comprehensive อยู่แล้วนะคะส่วนวันที่2เนี่ยก็คือเช้าเนี่ยเรากะว่าจะเป็นเรื่องของการดูงานก่อนนะคะแล้วก็ช่วงบ่ายเนี่ยโดยที่ทางฝ่ายการเมืองตอบรับมาแล้วก็ลักษณะอันนี้เป็นสิ่งแรกที่เขาอยากดำเนินการแล้วก็ช่วงบ่ายเนี่ยก็จะเป็นการพบหารือกับภาคเครือข่าย NGO ที่ ค่อนข้างเข้มข้นอยู่แล้วเขาก็อันนี้เขาจัดนัดพบเองเลยโดยที่